พูดได้เลยว่าในชีวิตประจำวันของเราทุกคนนั้น เราทุกคนต่างที่จะมีเส้นทางชีวิตรวมถึงมุมมองชีวิตที่พูดได้เลยว่า แต่ละคนนั้นต่างที่จะมีมุมมองของชีวิตและความสามารถในการแยกแยะสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันที่มันแตกต่างกันนั่นเอง ซึ่งปัจจัยที่มันเป็นตัวกำหนดมุมมองชีวิตของเราแต่ละคนที่แตกต่างกันเหล่านั้น มันก็ดูเหมือนจะขึ้นอยู่กับตัวแปรสำคัญที่เราเรียกตัวแปรนั้นว่า ประสบการณ์ชีวิตรวมถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่ประสบพบเจอหรือเคยผ่านพ้นสิ่งต่างๆเหล่านั้นมานั่นเอง และมันก็แน่นอนว่า ในการที่คนหนึ่งคนนั้น มีสภาวะความรู้สึกนึกคิดในเชิงลบนั้น มันก็ไม่ได้หมายความว่าคนผู้นั้นจะกลายเป็นคนไม่ดีแต่อย่างใด และในการที่คนหนึ่งคนนั้นมีสภาวะความรู้สึกนึกคิดที่มันเป็นปกตินั้น มันก็ไม่ได้หมายความว่า คนผู้นั้นจะเป็นคนดีเสมอไปนั่นเอง ซึ่งนั่นเองเป็นที่มาของคำพูดที่ว่า เราแต่ละคนนั้นไม่ควรด่วนสรุปหรือไปตัดสินผู้อื่นเพียงแค่คนเหล่านั้น มีความคิดรวมถึงทัศนคติที่มันอาจจะผิดเพี้ยนหรือแปลกไปจากความเป็นปกติธรรมดาของคนทั่วไปเท่านั้นเอง มันก็จริงที่ว่าเราแต่ละคนนั้น ต่างล้วนแล้วที่จะมีสภาวะความรู้สึกนึกคิดภายในใจรวมถึงเราแต่ละคนก็ล้วนแล้วที่จะมีความแข็งแกร่งทางจิตใจที่มันแตกต่างกัน ซึ่งพูดได้เลยว่าตัวแปรสำคัญที่จะกำหนดสภาวะความรู้สึกนึกคิดภายในใจของเราแต่ละคนนั้น สิ่งเหล่านั้นมันก็สามารถที่จะเป็นไปได้ทั้งสภาวะสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเราแต่ละคน หรือไม่ก็เหตุการณ์หรือเรื่องราวต่างๆที่เราแต่ละคนนั้นประสบพบเจอหรือผ่านพ้นสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาในชีวิตนั่นเอง ซึ่งมันก็แน่นอนว่าในการที่เราแต่ละคนนั้น มีสภาวะความรู้สึกนึกคิดที่ไม่เหมือนกันนี้นั้น มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราแต่ละคนมีสภาวะความเข้มแข็งทางจิตใจที่มันแตกต่างกันออกไปนั่นเอง แน่นอนว่าในสังคมของเราเหล่ามวลมนุษย์ มันก็ย่อมที่จะมีทั้งผู้ที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งรวมถึงผู้ที่มีจิตใจอ่อนแอปะปนกันไปเป็นธรรมดานั่นเอง ซึ่งพูดไปแล้วความเข้มแข็งทางจิตใจของเราแต่ละคนนี้นั้น มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พูดได้เลยว่า เราทุกคนสามารถที่จะปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงมันได้เช่นกันนั่นเอง ใช่ว่าในวันนี้คุณนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ที่มีสภาวะจิตใจที่อ่อนแอแล้วมันจะหมายความว่า ความอ่อนแอในจิตใจเหล่านั้นมันจะอยู่กับพวกคุณแต่ละคนตลอดไป และจงอย่าคิดว่าหากในวันนี้พวกคุณนั้น อาจจะได้เป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่อาจจะมีสภาวะความแข็งแกร่งทางจิตใจที่มันแข็งแกร่งกว่าคนปกติทั่วไปแล้วมันจะหมายความว่า พรุ่งนี้นั้นจิตใจที่แข็งแกร่งเหล่านั้นมันจะอ่อนแอไม่เป็น ก็เพราะว่าขึ้นชื่อว่าโลกใบนี้นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันก็ย่อมที่จะไม่มีอะไรแน่นอนเสมอไปนั่นเอง ในวันนี้พวกคุณแต่ละคนนั้นหัวเราะและยิ้มได้ พรุ่งนี้นั้นพวกคุณแต่ละคนก็อาจจะเป็นผู้ที่ต้องร้องไห้ฟูมฟายได้เช่นกันนั่นเอง แล้วหากถามว่าการที่เราแต่ละคนจะได้มาซึ่งการมีจิตใจที่มันแข็งแกร่งที่ว่านี้ได้นั้นมันทำอย่างไรกันล่ะซึ่งวิธีการที่จะทำให้พวกคุณแต่ละคนนั้น ได้มาซึ่งความแข็งแกร่งทางจิตใจมาครอบครองได้นั้น พูดไปแล้วการทำสิ่งที่ว่านั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากหรือซับซ้อนเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งการที่จะได้มาซึ่งความแข็งแกร่งทางจิตใจนั้น ดูเหมือนว่ามันจะมีกฎเกณฑ์เพียงข้อเดียวสั้นๆที่ว่า พวกคุณแต่ละคนจงกล้าที่จะมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของพวกคุณแต่ละคนเองให้ได้นั่นเอง กฎเหล็กเพียงข้อเดียวของการที่จะสามารถเป็นหนึ่งในผู้ที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งได้นั้น มันก็ขึ้นอยู่กับการที่พวกคุณนั้นมีความกล้ามากแค่ไหนกันที่จะเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองเท่านั้นเอง ซึ่งนั่นมันก็ดูเหมือนเป็นกฎเกณฑ์เพียงข้อเดียวที่ทำให้ผู้คนมากมายนั้น ต่างพากันยอมแพ้และถอดใจกันมาอย่างมากมายนักต่อนักเลยก็ว่าได้ ซึ่งหากใครผ่านบททดสอบหรือกฎเกณฑ์ที่ว่านั้นไปได้ คนผู้นั้นก็จะได้มาซึ่งการปลดล็อกขีดจำกัดความแข็งแกร่งทางจิตใจได้นั่นเอง บางครั้งสิ่งที่เป็นหัวใจหลักหรือสิ่งที่จะเป็นตัวกำหนดความแข็งแกร่งทางจิตใจของเราแต่ละคนนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นและศรัทธาของพวกคุณแต่ละคนนั่นเอง และมันก็พูดได้เลยว่า สิ่งที่ยากกว่าการที่จะได้มาซึ่งความแข็งแกร่งทางจิตใจมาครอบครองนั้น มันก็คือการที่คุณแต่ละคนนั้น จะสามารถที่จะอดทนและฝ่าฟันกฎเกณฑ์เพียงข้อเดียวที่ว่านั้น เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความแข็งแกร่งทางจิตใจของเราแต่ละคนมาครอบครองนั่นเอง คนที่กล้าพ่ายแพ้เท่านั้น ที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ สถานีแห่งแรงบันดาลใจ